ายหลาย
เออ
นี่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ามาผมเลยถามหาเมีย
อืม
เอาแม่หวดบ่มาที่มันอยู่ในเฮียนตัวว่า
อือ
มาออก 063 เออ
ป๊าดโธ่ อืม ครับผมเอาสวัสดีพ่อมิตรครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ปีใหม่แล้วเนาะ
ครับ
ปีนึงเราบ่ได้พ้อกันนะพ่อ
ครับ
โอ้อืม
เป็นปีเลยบ่พ่อ
เป็นจังไดบางปีไม่หันคือได้ยินข่าวว่าถือแก้งวดติดต่อกันนะ
หือ
ป๊าดโธ่
หาว่าแต่ว่าผมบ่ซื้อ
โอ้
โอ้ฝันแม่นบ่พ่อ
คันสิซื้อก็บ่ คันสิซื้อก็บ่มีเงินแม่นบ่น้องเขาเลยส่งมาให้
เออ
อ
อื
ื
ถ้า
ม
ม
เขาตัดไฟ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่คันสิไปเอามามื้อนี้ก็ได้อยู่
หมายว่าฝันแม่น ฝัน เออฝันต่องวดกับมานี่หางวดเขาติดกัน
แม่น
โอ้โธ่
จาก
ตั้งแต่
ถ้าเฒ่าไสวโทรไปหาอาจารย์จ้อยแม่นบ่
เออ
อ่า
ช่วงไหนช่วงวัน ช่วงเดือนพฤศจิกา
ครับ
ป้าโทษ
ผมเปิดฟัง
อืม
YouTube ผมได้ยิน
ป๊า
ปีที่แล้ว
ด
ว่า
เออ
30กับ43
โอ้เข้ามาแต่พุ่นน่ะเข้ามาตลอดเลย
นี่ว่า เขาดีเขาเด่นน่ะ นั่นล่ะถ้าเก่าดึงมา
ป๊า ดโธ่ อืม
ป้าโทษพี่น้องเอ้ย
อืม
ผมเปิดฟัง
อืม
YouTube ได้ยินเฒ่าไสวเว้ากับ
โอ้
อ่า
อาจารย์จ้อยเรียกดีเรียกเด่นว่านั่น
ครับผมอืมเออ
อ่าอ่า
แม่นบ่
แม่นอยู่ครับผมอืมเออเอาแต่ว่าแต่พุ่นเนาะ
นาน ครับ
เอาบาดนี้ เป็นจังไดงวดนี่ฝันจังได
วันนี้ท่านได้เข้าเพราะว่าเลาะมือเลขสิออกแม่นรถ
เออ เอาฝันเด้ฝันอีหยังเนี่ย
ฝัน
เออ
นั่นล่ะ
ฝันว่าจังได
เราเรียกสิออกค่อยฝันแม่นรถ
พอ อืมเอาคือว่าบางหันว่าฝันอีหยังซั่นน่ะ
โอ้ว่างหันกะ ฝันว่ามันว่างมันออกตัวใด395แม่นบ่
เออ
อ่า
395นี่ก็
ล่าสุด
เออ
เขา
395
ครับ
ปูบูเขานัดบูนี่จุดธูปอยู่นี่
เออ เออ
จุดธูป9ดอก
โอ
แต่ว่าผมจุด3ดอก
้ เออ
อ่า
จุด3ดอกบ่แซ่น้ำหาแต่
อืม เออ
อ่า
บ่ซื้อ
โอ้ตีเอาจังซั่นมาเถอะ
อยู่นี่
อ
งวดืลง395
ม เออ
อ่า
เขาคือบ่จุด9ดอกผู้เฒ่าเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อหั่นดอก
โอ้อืมก็เลยได้นำจังซั่นบางทีก็ได้จังซั่น
นั่นล่ะ แม้นคันผมสิซื้อผมบ่มีเงิน
อืม เออว่างั้นบัดนี้พ่อมิตรฝันจังไดอันวัง สี่หามือขึ้นหลังหั่น
เดี๋ยวนี้ท่านได้ฝันเลาะมัน
ว่าบ่ทันได้ฝันอยู่บ่
บ่
คือว่าฝันแล้วตอนงวดเลขออก
ช่วงมันสิอันเลาะสิมื้อนี้ก็วันที่21แม่นบ่
หวยก็พูดแล้วได้สี่หามือมาเลยดิ
นั่นล่ะเลาะ
อืม
27 28 29แม่นรถฝันรถื
อืม อ ม บ้านนี้เป็นจังไดอันงูเหลือมใหญ่เฮา
ผู้เหลือมเยี่ยมก็จืดจางไปจะโดนแล้ว
ติ
ต้องถามซักประวัติถ้าผู้เพิ่นเคยมาเฮ็ดมาทำอยู่นี่
อืม โอ้ เออ บ่มีบ่มาต้องเลยจักเทียนบ่
บ่มีแต่ผู้ใหญ่เด้อ
มีแต่ปู่ย่าปู่ย่ามาหาอยู่บ่
ผู้ยากับผู้ได้ขี้ยานะคะ
โอ้เพิ่นสิ
ก็เกี่ยวแก่กับศาลาเก็บนิมิตละ
ให้โชคให้ลาภนะ อื ม
เป็นเพศพระสั่ง
ปกติพ่อมิตรนี่ ได้จุดธูปเอาบ่คือจังได
จุดธูป มือก้อนมันสิออก395แม่นบ่
อืม
ครับ
ถอกไปกับแม่นบูจุดเก้าดอก
โอ้
บัดนี้ผมจุด3ดอกเราเลยว่าเอ้าผู้เฒ่า
ธูปอีหยังธูปตัวเลขเขานี่บ่เออธูปหยัง
ธูปจุด
โอ้จุบธูปจุบไหวซื่อนี่
นี่ ไหว้พระไหว้หยังนี่ละ
โอ้
เอาผู้เฒ่าก็บ่จุดเก้าดอก คือผมเอา
อืม
ผู้จุดเก้าผมจุด3คนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้นดอก
อืม โอ้
ผู้ชายนำหาต้นสดอกแต่ว่าเอา
โอ้ จังสันก็ได้เป็นเลขมันบ่พอ
แม่นบ่ออก 395นี่
โอ้ อืมแห่งว่าผู้ที่ถือเนาะ บ่ยาก เฮ็ดจังไดก็เป็นเลขก็ถือคือเก่า
ฝันว่า
ฝันจัง
โทรศัพท์เชียงนี่ตกน้ำไฟแดงจวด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 ไปเอาขึ้นมาโทรได้คือเก่า
ที่ ที่
แต่หมายเลขของมัน092มันบอก09เลขล่างเนาะเห็นไหมบ่
อืม งวดไหนงวดไหนฝันนี่งวดไหนเมื่อใดฝัน
บ่ออกเลข เอาว่ามันดอก063แล้วก็ฝันว่าเฮียนน้องเมีย
เออ
จัดงานคนหลายหลาย
เออ
ได้ถามหายายผู้ตายไป
อืม อืม
อัน ที่หัวมันอยู่ในเฮียนตัวเห็นแต่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่ทางนอก
โอ
แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่านี่ก็ตายไปตั้งโดนแล้ว
้ อืม เออ
มาออก063เต็มเลย
เต้
อืม
อ๋อตัว
บ้านเลขที่เขา63เนาะ
โอ้อืม
ผีเป็นศูนย์มันบ่กัน
เออ
โอ้ตายไปแล้วเจ้
นั่นแล้ว ออกเต็มเลยเนาะ
อื มโอ้ แห่งว่าได้เต็มเต็มอืม
ถ้า79นี่ก็
อ่า
บอกเพิ่นเนาะ
เออ
79
เก็ดเก้ากับว่าคนอีก ฝันบ่เลขเก็ดเก้าก็ได้
ช่วงนึงอีก89คือ 98ต่อไป
เออ 89
ฝันว่าได้ไปงุ้มหอยกันตาได้ปูได้2ตัวปูเป็น8กำกับเป็น9เนาะ
โอ้ โอ้
ก็นั่นเลย
อืม
ไปบวชอยู่ ไปเพิ่นแถหัวอยู่บ้านนารกหง
เออ
ไปอยู่2 มื้อเพิ่นให้ทำวัด
อืม
ทำวัดลูกว่าเขาก็เพิ่นแล้วเพราะเสียงด้วยเสียงง่ายจะเพิ่นไปแท้รูปแบบใดเป็นผู้เฮาไปไหมบ่
เออ
เพิ่นก็เที่ยวแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งเที่ยวบอกเที่ยวว่าให้
เออ
มื้อ3มื้อ4เอาไม้มาให้ก็ซัดแล้วแล้ว
โอ้ <laughs>
ผู้เพิ่นเข้าโรงพยาบาลอยู่อัน
เออ อืม
ใช่ละอยู่ หนองคาย
เออ
หนองคายอย่างตัวกันมาโรงพยาบาลเนี่ย
รู้จักแล้ว <laughs> เออ
คนพิสัย นั่นล่ะ
เออ
ไปบวชน้ำ
อืมโอ้ว่าหันพ่อไปบวชที่พุ่น
ไปบวชทุกคนบวชอยู่
โอ
อื้
ดงเมือง
้
มเออ
59 รูป
โอ้
เขาบวชที่ 10ไป
อืมหมายว่า
ออกจากบ้านนี่ไปวันที่
เออ
อืม
อืม
27 พฤศจิกา
โอ้ก็เลยบ่พ้อกันเป็นปีเพราะว่าวังหันพ่อออกจากโรงปันนั่นมากก็ไปบวชเลย
แม่ เพราะว่าเฒ่าไสวโทรไปหาอาจารย์จ้อยเรียกดีเรียกดัน
ครับ
เรียกเด่นเรียกดังนี่
เออ
ว่า 30กับ43หรือ53มันนี่ละ
อืม เออ
เปิดฟังอยู่ในยูทูบเห็นอยู่
เออครับผมอืม
ช่วงนั้นมันดอกเก้าเดือนนี่
เออ อืมแม่นอยู่ครับผมอืมอืม
ตอนเฒ่าไสวโทรไปหาอาจารย์จ้อยเรียกดีเรียกเด่นว่าน่ะ
ครับผมอืมครับ เอาบาดนี้งวดนี้ละบาดนี้
วันนี้ท่านได้ฝัน
เออ
ท่านได้ฝัน
บ่ทันได้ฝัน
บ่เลาะสีเขาเลาะเสียงค่อยฝัน
เออบ่ทันได้ฝันก็จุดธูปให้ได้ไปยัง
มีตัวมักบ่ล่ะพ่อมีตัวมักบ่มีตัวมักบ่
เออ
ก็ท่านได้ว่าเดี๋ยวเนี่ยมัน
เอาว่าโลดไปยังพอ ตัวของมักในใจนะ
ท่านได้ว่าได้ว่าเหรอ
เออ มักตัวใด
แต่ว่ามองที่ไปเอามองว่ามองว่านี่แต่ว่าอันเจ้าของหน้าเขาไม่ไป
เอาบ่ไปละ
แต่ว่าคันสิไปมองหน้าน้องเมียนี่ได้
เออ
มองเล่า
ว่าแล้วก็เอานี่แล้วเพราะเอานี่ละเอาเจ้าของมักนี่ละมื้อนี้เจ้าของมักก่อน
มองเคยไป
ไปเฮ็ดกับที่เพิ่นแม่เจ้า
เออเออเออมีอยู่นี่แหละเนาะ
ถ้ามันได้
น้ำปูเป็นบ่ไปขอน้ำปูน้ำยานี่ไหม
ถ้ามันได้ไง
แม่นอีหลีเด้
ขอตัวอันว่าเลขรถคันนี่ตัวไหนคันน่ะ
โอ้ยัง
เออ
เพิ่นมาขอเดี๋ยวนี้
เออ
ไปแม่ไปบอกนะ
ว่าเลขรถเขาสไว้ตัวไหนฮะ
โอ้ยมันก็ออกไปงวดเมื่อกี้แล้วเนาะเก้าหาก็ได้
เออเข้าหา
เออ
นั่นล่ะ
เออ ไปขอน้ำปูน้ำยาให้แน่ปะขอน้ำปูน้ำยาให้แน่นี่ไป
เอาไปขอจุดธูปจุดเทียนเราตัว
เออไปขอให้แน่ซั่นเออ
เออแม่น
แม่นมื้อนี้สิได้นำคอมิตคนที่ไปเสี่ยงเซียมซีให้เด้อครับเด้อ FC ครับผมไปครับผมอ้าวนี่เด้อครับ FC ครับผมกะที่ปูงูเหลือมเพิ่นมาสร้างวัดอยู่นี่นะครับมางูเหลือมขึ้นวัด เพิ่นมาอ่านเอามาแล้วก็มาสร้างวัดสร้างศาลาแล้วย้อนงูเหลือมตัวนั้นครับพี่ครับแล้วก็เพิ่นก็เลยอัญเชิญปู่ย่ามานี่นะครับเนาะมื้อนี้พ่อมิตรเพิ่นที่ไปขอโชคขอลาภจากปู่จากย่าให้ครับพี่ครับไปเบิ่งพ่อมิตรเพิ่นที่ขอเสี่ยงเซียมซีบ่คือแนวไหนกับพ่อมิตรเสี่ยงเซียมซีบ่ไปครับผมยัง
ภาษาบัตรว่าโทรไปหาแกว่า
โอ้ครับผม
เรียกเรียกเรียกนะ
ครับผมไปตามพ่อมิตรไปครับพี่เพิ่นที่ขอโชคให้นะครับเนาะมื้อนี้ปู่ย่าครับพี่ครับที่
ปูนาค่ายานาคี
ปู่ย่าข้านายาขี้เพิ่นเคยอัน
ผู้เพิ่นมาสร้างศาลานี่
โอ้ผู้นี่บ่ผู้เพิ่นสร้างศาลาพอ
แม่น
อืม
เอาเป็นงูเหลือมเนี่ย
ครับอ๋อที่เป็นงูเหลือมมา
เออค้อนขาก็ว่าตาย
ครับ
ใส่ถุงปุ๋ยมาเพิ่นไป
โอ้คนแต่งกาย
เพิ่นไปหาพระหาอีหยังเพิ่นก็ว่า
ครับ
นี่ผู้ชายอยู่บ้านนี่ชาติกี้ทุกคนเป็นลูกชายเพิ่น
โอ้
เว้าสิคนที่ลงนู่น
โอ้ครับคันเว้าเรื่องนี้ขึ้นมา
แม่น
อืม
โอ้ผู้คนสร้างบ้านสร้างเมือง
ครับผมสร้าง
สร้างสร้างว่า
สร้างมักเพิ่นมักสร้างวัดสร้างว่างกัน
โอ้
อืมครับ
ปูเฒ่าพี่น้องปูอิหยังก่อนพ่อ
ปูนาค่ายานาคี
โอ้ปูนาคายานาคี
ครับ
เพิ่นก็สร้างวัด
คือเป็นงูเหลือมใหญ่มาเถอะไป
เพิ่นสร้างวัดศาลาเทพนิมิตนี่ล่ะ
อืม ครับผม
อืม
นี่เลยครับพี่ครับผม
เอาพี่น้องเพิ่นแปลงกายมา
ครับ
เฮ็ดมาสร้าง
อืม
เนาะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ผู้บ้านผู้เมือง เอาลูกหลานมาขอพรฝากพร FC
เลข พ่อมิตรนะครับ FC ครับ เขามาหางวดติด
โอ
นะครับเนาะมาจุดธูปนับเอาธูปกระถือผู้ที่ถือ
้ อ่า ห้างวดติด
บ่ได้เอา บ่ได้เอาตัวเลขยากธูปตัวเลขก็บ่ได้เอายาก
แล้วก็สามตัว
กระสามตัวซ้ำบัดนี้โอ
โอ้พี่น้องเอ้ย
้ครับผมยังว่าดวงเพิ่นเนาะครับเนาะ
เออ
อืม
ลูกคนชิงลูก
โอ
โอ้คน้ขี้งูกับพี่พ่อ
คนชิงลูกคนหัวลูกเลย
ปะโท
ครับผม มีหอดหินเสียงไทายพุ่นละครับผู้ใดมากก็มาเสียงไทายเลย
เนี่ยสั้นที่
ครับผมให้พ่อมิตรและเป็นผู้สั้นให้ มือนี่
สั้นแล้วก็
ครับ
ปูเพิ่นสิให้
โอ้หางวดที่ผ่านมาเข้าตลอดเลย
โอ้
หางวดติดพี่น้อง
เฮ็ดจังได๋ก็ถือว่าติพ่อ
แม่ถ้าเก้าหนึ่งมา
โอ
ป้า
้
ดโถ
ไอ้บวชที่บ้านนานกหงส์
อ่ะ
อืม
บัดซุ่มคณะคู่เลยไปขอผม
อืม
มาพอดีเขากองบุญดำ
อืม
ซุ่มคณะคู่อยู่สามหมอ
เออ
ขอมาอยู่บ้าน
อืม
ชุมชนบ้านโนนสาตำบลซึมเสามาอยู่
โอ้
อืม
หัน10 มื้อ
อืม
บาดที่มื้อที่10วันที่11เลยมาบวชอยู่ดงเมือง
อืม
59 รูป
โอ้59รูป
ครับ
โอ้เขาตรงๆเลย59 95
อืม
โอ้
เรียกอยู่บ่ได้เรียกสิออกมาไปหาหมอ้ซะไปให้ไปนะ
โอ
อืม
พี่น้องเนาะ ติดตามแล้วกัน
ครับ FC ครับเบิ่งพ่อมิตรสิเสียงเซียมซีให้เด้อครับเด้อ
เอาไปเขียนที่มัน
เอา
เอาเถอะที่ไหน เขา ลองดู
เอาพ่อเม็ดละสั้นรวดนอนลงจักหน่อย นอนลงนอนลง เออ
ว่าเบิ่งปูสิให้บ่พี่น้อง
ครับ เอาบ่ทันได้ออก เอาออกมาแล้วครับตัวหนึง
โอ้
ไม่อยากจะขึ้นสิ
เอาจักไม้บ่เอาสองไม้บ่โอ้มาหลายแถวบาดนี้เอาไหม
อ้าวโทษ
ครับโอ
เอาไห้มเอา
หลายเจ็ด
อันเก่านั่นอันนั้นมันออกก้อนมูลน่ะเอา
แต่ไหนหัวก้อนมุก
โอ้ยเอาไหมเอาไหมพอ
ไหม
เอาไหมครับผม อ้าวมาแล้วครับเอาบาทนี้
อ้าว มาแล้วได้แล้วพี่น้อง
เอา
ถูก
โอ้ตัวไหนล่ะพ่อ
10
10เอา
ตัวนี้มัน10
นี่ ได้10เอาอีกไม้หนึ่งพ่อบาทนี้
อ่า
เอานั่นใส่ลงไปอีกพ่อใส่ลงไปอีก
ผู้ยาเลย
ใส่ลงไปอีก
เอา เด็ดเด็ดแล้วบัดนี้
ครับเอาเด่นเด่นบาทนี้เอาได้10แล้ว โอ
โอ้ย้
มาได้หลายแท้
ทางหลายเสียมันออกตัวนี้ออกก้อนมันบ่มัน
เอา ตัวใดแล้วพ่อ
17
ฮะ
17
17
17กับ22
ฮะ มันมาละลายแท้พ่อ
จับ
โอ้ เราไปได้ครับ
เอาบาทนี้ออกบ่เนาะบาทนี้ FC เอ้ย
บ่เข้าดอก
นะ
บ่เข้า
โอ้
อัน
เอางามงาม
อันที่แรกได้10อันที่สองมาได้13มันคือบ่งามแท้ละเลข
ไอ้103อ่ะ 301เลย
มัน เออโอ้สามตัวเนาะ
อ่า
จับใส่
103
จับใส่เลย
อ่า
เอาครับ FC ครับได้103เด้อครับเด้อ
อ่า 103
103 3เลี้ยวไปเห็นทะเบียนรถ มอเตอร์ไซค์10มันสิบ่ได้10ซะบ่ท่านว่า
อ่า
เอามาคิดอีกคิดตรงกันแท้ว่า
เออ อืม
13บาทนี่
อ่า
โอ้ครับผมเอาได้13
เอาถักนี่ลอกเสียงมือดู
103 พี่น้อง
ครับ
อืมนะ
103ครับผม
เอาไอ้พ่อเสียงผู้เดียวนะพ่อแน่
อืม
ว่าให้เจ้าเสียงลงดูผมมานำกัน
อืม ครับ
103 นะพี่น้องได้สามตัว
ครับ สามตัวได้103ตัดเล่นเอาเนาะ
อืม
มี31 13 1001 3003
ครับ
ผู้ใดบ่มัก13ก็เอาตั้งแต่
อ่า
3003 3113นะครับอีซี่ครับผม3130นะครับเนาะ เอามาหาพ่อมิตรมื้อนี้ก็ได้ เลข103ไปตัวเดียวครับพี่ครับ